ตัวจ่ายไฟสำหรับคนใช้การ์ดจอ RTX 4070 Super ขึ้นไปต้องตัวนี้เลยครับ AORUS Elite 850 วัตต์ Platinum ครับ จ่ายไฟเต็มเม็ดเต็มหน่วย 850 วัตต์ได้กับการ์ดจอของคุณทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะกับรุ่นท็อปๆรุ่นสูงๆ อย่าง 4070 Super ขึ้นไป ซึ่งต้อง require power supply ที่กำลังไฟสูงๆ เนาะ รวมถึงการเชื่อมต่อ PCIe 5.0 600 วัตต์ เจ้า power supply ตัวนี้ก็ทำได้ ยิ่งกับมาตรฐาน 80 พัทที่เป็น 80 พัทแพลตินัมกันเลย ใช้ capacitor 100% จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หน้ากล่องของเขาเอ้ยดูดีเลยนะเนี่ย AORUS Elite 850 วัตต์ Platinum AE 850 PM นะ อันนี้คือชื่อรุ่นเขา PG5 Modular Power Supply ถอดสายได้ทุกเส้นและบริการหลังการขายโดยอาชีวะครับ สายที่เขาให้มาครับ ก็จะมีสาย ATX ความยาว 65 เซนติเมตร สาย CPU ไฟเลี้ยงนะครับ 8 pin 2 หัวที่สามารถถอดได้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว 12 VHPWR ซึ่งเป็นตัวสำหรับตัวการ์ดจอยุคใหม่นะ มี PCIe สำหรับตัวการ์ดจอยุคเก่า แล้วก็พวกชุดน้ำรุ่นใหม่ๆที่ใช้ PCIe เนี่ยจะอยู่ที่ 6 หัว SATA 8 หัว แล้วก็ Peripheral ก็คือ Molex นะครับ 4 หัวนั่นเอง ตัวมาตรฐานของ Power Supply เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูนะ การจ่ายไฟต่างๆ คือแน่นอนมากจริงๆ หรือบอกไปอีกหนึ่งความเจ๋งของ Power Supply ตัวนี้เนี่ยคือขนาด compact นะ มีความสั้นมากกว่า Power Supply โดยทั่วไป จะทำให้สามารถใส่ในเครื่องนะครับที่มีพื้นที่จำกัดได้ โดยเฉพาะเคส Micro ATX แบบนี้ตัวนี้ดีเลย แต่ก่อนที่ไปดู Power เรามาดูที่เส้นนี้กันก่อน เส้นนี้คือสิ่งที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการ์ดจอยุคใหม่ ๆ นะ ซึ่งเขาก็ต้องใช้หัวไฟเลี้ยง 12 VHPWR หรือ PCIe 5 600 วัตต์กันเลย สายคุณภาพนะเนี่ยแจ๋วว่า อันนี้ก็เป็นสาย AC ที่ให้มาอย่างหนาเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์สายแยกต่างๆ ก็จะอยู่ในถุงนี้นะครับ มีอะไรบ้างเด้อโอ้เยอะมาก เริ่มจากหัวเชื่อมต่อการ์ดจอนะฮะ เป็นแบบเส้นเดียว PCIe นะครับ เช่นกันกับสายเส้นนี้ก็จะเป็น PCIe เหมือนกัน PCIe มีมาให้ นี่ก็ PCIe นะครับ มีทั้งหมด 6 หัวนะ PCIe ก็จะเป็นสายแบนมา แล้วก็อันนี้เหมือนกันก็ PCIe รวมกัน 6 หัวแบ่งเป็นตัว Y นะครับ ก็คือออก 2 กับออก 1 รวมกันเป็น 6 หัว ด้านนี้จะเป็นช่อง CPU ครับ ไฟเลี้ยง CPU ซึ่งสามารถแยก split ออกมาได้ บางเคสที่เมนบอร์ดจะไม่ได้มี 8 pin 2 หัวนะ อาจจะเป็น 8 pin แล้วแยกย่อยเป็น 4 pin แบบนี้ แยกออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น CPU อีกเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน แยกได้ split ออกมาได้ เป็น 4 บวก 4 อันนี้ก็จะเป็นสายหัวไฟเลี้ยง SATA นะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์สำหรับพวก controller hub ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น Molex ใช้กันน้อย แต่ก็ยังมีใช้กันอยู่นะ ในกลุ่มของพวกชุดน้ำเปิดหรืออุปกรณ์บางอย่างที่ต้องการไฟเลี้ยงแบบคลาสสิกสุดๆ Molex ก็มีมาให้เมนบอร์ดสายเมนบอร์ดก็ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ตัวสายเองก็เป็นสายแบนน่ะขนาดกำลังดีไม่กินพื้นที่มากไปนะฮะแล้วก็มีพวก SATA มาอีกหนึ่งเส้น ส่วนตัว power supply เองไซส์ต้องบอกว่าถูกหดย่อส่วนมาใช้ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าเป็นอย่างไร แกะออกมาจากซองเลยนะ นี่คือโฉมหน้าของตัว power supply นะครับ ตัวนี้รหัสของเขาจะชื่อว่า AE850PM PG5 นะครับ ซึ่งจะมีแถบแม่เหล็กตรงนี้อยู่ ซึ่งแถบแม่เหล็กนี่ดึงออกมาได้ และสามารถกลับด้านใส่อย่างนี้ได้ และเราไปทำแผ่นนะครับที่เป็นปริ้นออกมาใส่เป็นชื่อเราก็ได้ ใส่เข้าไปข้างในได้เช่นกันแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งก็ใส่ได้นะครับ กลับด้านได้ อันนี้ดีนะสำหรับบางคนที่กลับด้าน power supply หรือเคสบางตัวที่ไม่ได้อำนวยความสะดวกมาได้มากนักนะครับ ก็กลับด้านได้ใส่ได้custom ได้ดีเลย ตัวพัดลมครับมาในขนาด 120มิลลิเมตรนะ และ dimension ของเขานะครับ ความยาวอยู่ที่ 140มิลลิเมตรหรือ 14เซนติเมตรนะ ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่สั้นมาก ๆ นะครับ ถ้าเทียบกับ power supply ในยุคปัจจุบัน อันนี้ดีครับทำให้เวลาเราติดตั้งไปในเครื่องมันกินพื้นที่น้อยลงนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นที่อยู่ของการเสียบสาย อันนี้จะเป็นสายเข้าไฟบ้านนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดด้านนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ full modular นะครับ ก็คือถอดสายได้ทุกเส้น โดยจะมีพลาสติกครอบมาอย่าลืมดึงนะครับ ถ้าคุณเสียบทะลุไปแบบนี้เลยไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้ คุณต้องแกะออกมาก่อนอย่างนี้นี่จะเป็นเทปกาวมานะครับ ต้องห้ามลืมดึงออกนะ <laughs> ไม่งั้นอาจจะช็อตได้นะ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ วิธีการเสียบเสียบเข้าไปตรงๆ แล้วก็ดันให้สุดนะ อย่าให้มันมีแกบว่างแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ต้องดันไปให้สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดการช็อตได้ เสียบเข้าไปที่นี่ช่อง PCIe ตรงนี้ ให้แน่นนะ ดันเข้าไปให้สุดเนี่ยมันก็จะ secure lock ไว้แบบนี้นะครับสำหรับตัวสายถือว่าดูแล้วเก็บสายได้ดีเลย แล้วก็กินพื้นที่น้อยมากแจ๋วว่าส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือเมนบอร์ดเดี๋ยวดูซิว่าสายเมนบอร์ดเสียบแล้วจะเป็นอย่างไร สายเมนบอร์ดก็จะแยกกันอยู่แบบนี้ 1 ชุด แล้วก็ นี่ อันนี้คือสายเมนบอร์ด เก็บสายง่ายแล้วก็สายบางดี นี่ก็คืออีกหนึ่ง power supply นะครับที่น่าสนใจกับ AE 850 PM PG5 หรือตัว AORUS ELITE 850 ที่เป็น 850 วัตต์ Platinum นะครับ ใครสนใจก็จัดหากันได้ 5,290 เดี๋ยวรออุปกรณ์มาครบแล้วจะใช้ power supply ตัวนี้บิวให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จัดสัก 4070 Super Super Ti หรือแม้แต่ 4080 Super ขึ้นไปนะครับเฟียวแน่นอนถ้าใช้ power supply ตัวนี้นะครับ จากทาง AORUS ใครสนใจก็วาร์ปอยู่ใต้ description นะครับ รวมๆผมว่า น่าสนใจเลย ขนาด compact ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ก็แลกมากับมาตรฐานที่น่าสนใจกับ 80 พัท Platinum ครับ นี่คือ power supply รุ่นใหม่จากทาง AORUS Gigabyte ครับผม